สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card นะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่าเขาเอาเรื่องของคุณอะคุณกับเขาอะไรอย่างเงี้ย ไปปรึกษาคนอื่น คนอื่นในที่นี้อาจจะเป็นใครก็ได้นะ เอาไปปรึกษาว่าไง เอาไปพูดว่าไง เออ เดี๋ยวมาลองดูไพ่กัน มีการ์ดสามใบเป็นตัวแทนไพ่สามกองให้เลือก กองที่หนึ่งจะเริ่มจากซ้ายมือเค้กเสมอคือฝั่งนี้นะคะ คือติดขอบเลย กองที่หนึ่งจะติดขอบ กองที่สองอยู่ตรงกลาง กองที่สามจะอยู่ใกล้ๆหน้าเค้ก <laughs> โอเค พร้อมไหม หนึ่ง สอง สาม นี่กองที่หนึ่ง กองที่สองตรงกลาง กองที่สามฝั่งนี้ กองที่หนึ่งฝั่งนี้นะคะ โอเค ใครเลือกไม่ทันกดหยุดนะ ขออนุญาตเริ่มเลยกับเพื่อนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่ง อู้ ขอดูคำใบ้แล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ ของตัวคุณหรือเขาหน่อย คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ มีคุณหรือเขานะ เป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ มิถุนตุลกุมนะคะ อ่า ธนู มังกร เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขานะคะ คำใบ้หนึ่งเลยคือคุณกับเขาเนี่ย ยังไม่เคยเป็นแฟนกัน หรือถ้าเคยก็คือเลิกแล้ว แล้วกลับมาคุยกันใหม่นะคะ คำใบ้ที่สอง มีคนเจ้าชู้นอกใจ มีความลับปิดบัง พูดไม่หมด พูดความจริงก็พูดไม่หมด อะไรอย่างเงี้ย คำใบ้ที่สาม มีคนพยายามมากๆในความสัมพันธ์นี้จริงจังมาก จริงจังถึงขั้นแบบอยากแต่งงาน อยากอยู่กินด้วย อยากอยู่ไปด้วยตลอด อะไรเงี้ย คำใบ้ที่สี่ มีคนเจ็บปวดเสียใจในความสัมพันธ์นี้มากๆ เหมือนถูกหักหลัง ถูกนอกใจ เป็นไพ่สามดาบอะค่ะ อืม ทั้งหมดนี้คือคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ คนคนนี้ที่คุณมาถามถึงอ่ะ เขาเรื่องคุณไปปรึกษาคนอื่นว่ายังไงบ้าง เราลองดูกัน ว่าเขาพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย อาจจะปรึกษาใครก็ได้นะ เออ สิ่งที่เขาไปปรึกษาคนอื่นนะคะ อันแรกเลยนะคะ แรกเขาเขาไปปรึกษาว่าแบบ เขาไม่อยากง้อคุณอีกแล้ว ไม่อยากง้อคุณอีกแล้ว ไม่อยากเอาใจคุณอีกแล้ว ทำไมเขาต้องทำแบบนั้นในเมื่อที่ผ่านมาเขาทำมาตลอด เขาพยายามมาตลอด ไม่ว่าคุณจะเห็นหรือไม่เห็น เขาทำและพยายามมาตลอด ตอนนี้เขาไม่อยากจะง้อหรือว่าไม่อยากจะพยายามเอาใจคุณอีกแล้ว เออ แล้วเขาก็ยังพูดอีกว่า พูดกับคนอื่นอีกว่า ตอนเนี้ย เขาเปิดใจให้คนอื่นแล้ว เหมือนคุยกับคนอื่นไปแล้วอ่ะ ดูอยู่นะ มีคนธาตุดินกับคนธาตุลม ไม่รู้ว่าจะเลือกใครดี เลือกใครดี แต่ไม่อยากกลับมาง้อคุณอ่ะ เออ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ เขายังปรึกษาอีกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะหาคนที่รักจริงแล้วก็จริงใจกับเขาอะได้ที่ไหน แล้วเขาก็พูดว่าคุณน่ะ รักเขาจริงนะ รักเขาจริงๆนั่นแหละ แต่บางทีก็รักมากเกินไป รักมากเกินไปแล้วก็มีความ emotional ที่เขาไม่เข้าใจ คือบางที คุณก็ดีอะแต่ความดีของคุณบางทีมัน มัน มันไม่เชิงทำให้เขาอึดอัดนะ แต่ว่าเหมือนเขาเขาไปพูดใช่ไหมเขาเขาพูดว่ามันไม่เชิงทำให้เขาอึดอัด แต่มันเป็นความรักที่แบบ ทำให้เขารู้สึกผิดอะเวลาอยู่ในความสัมพันธ์ด้วย มันทำให้เขารู้สึกผิด และเขาก็ยังปรึกษาคนอื่นหรือพูดกับคนอื่นอีกว่า คุณน่ะยังมาพยายามกดไลค์พยายามที่จะกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตเขา พยายามที่จะอยากคุยกับเขาอยู่ ยังอยากเริ่มต้นใหม่ยังอยากขอโอกาสอะไรเงี้ย ซึ่ง เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง เขาก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง แต่ก็ไม่ได้อยากที่จะบล็อกคุณ ไม่อยากที่จะตัดคุณออกไปอะไรเงี้ย จริงๆเราควรจะเปลี่ยนหัวข้อเป็นเขาพูดถึงเรื่องคุณกับกับคนอื่นว่ายังไงอะไรอย่างงี้เนาะ <laughs> เออ อันนี้คือสิ่งที่เขาเอาไปพูดหรือว่าเอาไปปรึกษาคนอื่น ซึ่งคนอื่นเนี่ยเคก็ไม่รู้ว่าใครอะนะคะ ไพ่อยากที่จะบอกหรือว่าแนะนำอะไรกับคุณคนที่เลือกกองนี้ ไพ่อยากบอกว่าในอดีตอะ ช่วงเวลาหนึ่งคุณเคยมีความสุขกับเขามันเป็นเรื่องจริง คุณมีความรู้สึกดีให้เขา เขามีความรู้สึกดีๆให้คุณมันเป็นเรื่องจริง มันคือเรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องโกหก คุณไม่ได้คิดไปเอง แต่ว่าตอนนี้คุณต้องยอมรับความจริงนะ มันไม่ได้เป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว คุณกับเขาอะไม่ได้ compatible ดวงมันไม่ได้เสมอกัน ศีลไม่ได้เสมอกันอีกแล้ว คุณจำเป็นที่จะต้องรับความจริง move on จากสิ่งที่เคยเจ็บปวดหรือสิ่งที่เคยเสียใจซะ เพราะว่า เขา ไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว คุณเองก็ไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว แล้วก็ เขาไม่ได้อยู่ตรงจุดที่มันร้องไห้เสียใจหรือว่าเศร้าโศกกับเรื่องอดีตที่มันเคยมีความสุขระหว่างคุณกับเขาอีกแล้วอะไรเงี้ยไพ่บอกให้คุณยอมรับความจริงและเดินหน้ากับตัวเอง นะคะ โอเค ขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่สอง กองที่สองขอดูคำใบ้แล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาหน่อยนะคะ คนที่เลือกกองนี้พฤษภกันมังกร กรกฎมีนนะคะ พฤษภกันมังกรกรกฎมีนตุลอ่ะได้พิจิกได้นะคะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขา คำใบ้ที่หนึ่ง เอ่อมีคนที่มีแฟนแล้วมีเจ้าของแล้ว ใครที่โสด อาจจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่โสดแต่มันมีคนที่มีเจ้าของแล้วมีแฟนแล้วอยู่ในนี้หรือคุณมาถามถึงแฟนตัวเองมาถามถึงคนรักของตัวเองนะคะ คำใบ้มีเท่านี้ คำใบ้อื่นๆอีก ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้อง ไม่มีคำว่าผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรม ทั้งหมดนี้คือคำใบ้ ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงเลือกกองอื่นได้นะคะ มาดูกันว่าคนคนนี้เขาเอาเรื่องคุณไปปรึกษาคนอื่นว่าไง หรือว่าเขาพูดถึงคุณกับคนอื่นอะว่ายังไงนะคะ อุ้ย ถามจริง เอางี้คือเขาอะ เขาไม่ค่อย เขาไม่พูดเลย ไม่เอาเรื่องนี้ไปปรึกษาใคร แล้วก็ไม่ ไม่อยากพูดถึง เพราะถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว อืม แล้วก็ไม่อยาก เขา เขาเป็นคนที่ไม่ชอบเอาเรื่องส่วนตัวไปปรึกษาใครค่ะ จริงๆตามหน้าไพ่นะ แล้วก็ คนที่เขาปรึกษาด้วยหรือพูดด้วยคนเดียวเลยนะ ตามหน้าไพ่อะ คนเดียวเลยคือน้องสาวหรือแม่ เป็นเพศตรงข้ามกับเขา หรือคนที่อายุน้อยกว่ามากๆ หรือคนที่อายุน้อยกว่าเขา เออ เป็นน้องสาวหรือแม่ หรือเป็นเพื่อนสนิทแต่เป็นเพื่อนสนิทรุ่นน้อง เออ ประมาณนี้ เข้าเรื่องคุณไปพูดคุยหรือว่าปรึกษากับ กับคน คนกลุ่มนี้หรือคนคนนี้ เออ สิ่งที่พูดเนี่ยมีเรื่องเดียวเลยนะคะ คือเขาเซอร์ไพรส์มากที่เขาได้เจอคนในชีวิตเขา เขากำลังคิดเรื่องอยากมีลูก เขาอยากรู้ว่าการมีลูกหรือการเลี้ยงเด็กหรือการเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ย มัน มันยากไหม มันเป็นยังไง <laughs> แล้วก็เขากำลังเตรียมตัวที่จะแต่งงาน หรือ หรือขอคุณเป็นแฟน ขอคุณแต่งงาน และมันจะต้องเป็นเซอร์ไพรส์ด้วย แล้วคนที่เขาไปพูดหรือปรึกษาให้ฟัง หรือพูดให้ฟังเล่าให้ฟังเนี่ย คนคนนี้ก็ให้คำปรึกษาเขามาได้แบบที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แบบเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อเลยอะ เออ หมด นี่คือสิ่งที่เขาเอาไปพูดไปปรึกษานะคะ ชัดเจนมาก คือ energy มันเด้งเลยแบบ ตามนี้เลย จบ จบคำทำนาย เอ้ย อ๋อ ถ้าอยากที่จะบอกหรือว่าแนะนำอะไรคุณคนที่เลือกกองนี้ ไพ่บอกว่า คุณเป็นคนที่อาจจะมีกรรมเก่าเรื่องความรัก หรือมีคนที่ขี้อิจฉาคุณในเรื่องของความรักอยู่อยู่รอบตัวหรืออยู่ใกล้ตัว ดังนั้นอย่าไปไว้ใจใครมาก อย่าไปพูดมากเรื่องตัวเองอะให้คนที่คุณคิดว่าสนิทหรือเป็นเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยฟัง เพราะเขาเรื่องคุณไปนินทาเรื่องคุณไปพูด และมันจะส่งผลทำให้คุณน่ะ มีอุปสรรคในเรื่องความรัก เออไพ่ก็เลยบอกว่าให้คุณน่ะ เหมือนไม่ได้ให้บอกว่าปิดเป็นความลับหรืออะไร แต่ให้คุณน่ะเหมือนกับ ถ้าคนอื่นไม่ถามก็ไม่ต้องเล่าไม่ต้องพูด อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ keep it private หน่อย แบบว่า อะไรที่คุณหวังในใจอ่ะ ไม่ต้องไปแชร์หรือไปบอกให้ใครฟัง เกี่ยวกับเรื่องความรักนะ ให้เก็บไว้จนกว่ามันจะเกิดขึ้น จนกว่ามันจะเป็นจริง อะไรเงี้ย แล้วค่อยอยากแชร์ก็ค่อยแชร์ และไอ้คนใกล้ตัวเนี่ย ที่คุณคิดว่าไว้ใจได้นู่นนี่ พวกเนี้ยคือ คือนางงูพิษ อะไรอย่างเงี้ย ตามหน้าไพ่อะนะ คือแบบแอบ แอบเป็นตัวร้ายที่อิจฉาคุณนิดนึง อะไรเงี้ย ดังนั้นน่ะ เอ่อ ไม่ต้องไปพูดเยอะนะคะ จนกว่ามันจะสำเร็จ เออ ประมาณนี้ ไปต่อกันเพื่อที่เลือกกองที่สาม กองที่สามขอดูคำใบ้ แล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาหน่อยนะคะ คนที่เลือกกองที่สาม พิจิกกัน พิจิกกันเมษสิงห์ธนู เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ มีนด้วยก็ได้อะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขา คำใบ้ที่หนึ่ง มีคนมีเจ้าของแล้วในความสัมพันธ์นี้ ไม่คุณก็เขาหรือทั้งคู่เลย คำใบ้ที่สอง คุณกับเขาไม่เคยเป็นแฟนกัน ถ้าเคยก็เลิกลาไปแล้ว หรือว่าหย่าร้างไปแล้ว คำใบ้ที่สาม มีคนที่อวบอ้วน นะคะ คำใบ้ที่สี่ มีคนที่ส่วนสูงพอๆกัน ส่วนสูงเท่ากัน คำใบ้ที่ห้า เป็นรักที่มีระยะทางหรือรักทางไกล หรืออะไรที่เกี่ยวกับชาวต่างชาติต่างศาสนาก็ได้ ไม่ค่อยได้เจอกัน เจอกันผ่านแอปอะไรเงี้ย แล้วก็แชทคุยกันอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ มีคนที่มีปัญหาเรื่องเงินและกำลังจะเหมือนกับพยายามเปลี่ยนผ่านในเรื่องเงิน ให้ตัวเองมีเงินมากขึ้น หรือพยายามเก็บเงินหรืออะไรอย่างงี้ด้วย บางคนเพิ่งขายที่ดินขายสมบัติขายรถนู่นนี่นั่น มีคนพยายามลดน้ำหนักนะคะ ทั้งหมดนี้คือคำใบ้ถ้าตรงฟังโอ้ แล้วก็มีคนพยายามจะ move on จากความสัมพันธ์แต่ยังทำไม่ได้ เออ ทั้งหมดนี้คือคำใบ้ ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ คราวนี้ โอเค คนคนนี้เอาเรื่องคุณไปปรึกษาหรือเอาไปพูดกับคนอื่นนะว่าไงบ้าง ตามหน้าไพ่อ่ะ เขาพูดว่า เขารู้ว่าคุณน่ะอยากได้สถานะความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนกว่านี้ คุณพร้อมมากเลยนู่นนี่นั่น แต่เขาไม่พร้อมอ่ะ เขามีกำแพงใจ เขายังไม่ได้อยากมีแฟนตอนนี้อ่ะ หรือคำพูดคือแบบ เขายังไม่ได้อยากเลิก ยังไม่ได้อยากหย่าตอนนี้อ่ะ แต่คุณน่ะรอให้เขาทำอะไรบางอย่าง ซึ่งเขาเขาไม่ได้อยากทำอ่ะ เขาไม่พร้อมแล้วเขาไม่อยากทำแบบนั้นนะ อะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็พูดอีกว่า เขารัก เขา happy กับสิ่งที่เขา เขารักและ happy กับสิ่งที่เขามีและสิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้ ไม่ได้อยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะว่ามัน comfortable แบบเนี้ย มันสะดวกสบายแบบเนี้ย มันสบายแบบเนี้ย ไม่อยากเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นแหละ แต่คุณน่ะ ก็คะยั้นคะยอให้เขาเปลี่ยน รอมาก รอให้เขาพูด ทำ จองตั๋ว หรืออะไรอย่างเงี้ย คุณรอมากเลย แล้วคุณก็พยายามหลายๆอย่างมากเลยในความสัมพันธ์นี้ แต่เขาแบบ เขาไม่อยาก หักหานน้ำใจคุณ ไม่อยากทำลายน้ำใจคุณ ก็เลยไม่ปฏิเสธ เหมือนเขาพูดกับเพื่อนสนิทอะ หรือพูดกับคนที่เขาไว้ใจสักคนหนึ่งอะ ว่าแบบ เขาก็ไม่ได้อยากจะ อะไรขนาดนั้นนะ ไม่ได้ ไม่ได้อินขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่ว่า แต่ปฏิเสธคุณไม่ได้ เกรงใจอะไรเงี้ย แล้วก็เขาก็พูดเหมือนกับว่า เขาอยากเก็บเงินนะ เขายังอยากเก็บเงินให้ได้จำนวนนึงก่อน แต่คุณก็แบบ คุณจะเอาอันนี้ คุณจะทำแบบนี้ คุณต้องการแบบนี้ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า <sighs> เขา เขาทำไงดี เขายังไม่อยากใช้เงินก้อนนี้ อะไรอย่างเงี้ย มันเลยเป็นความเกิดความไม่สบายใจขึ้นด้วย ตอนที่เขาไปเล่าหรือไปปรึกษา คนคนหนึ่งอะนะคะ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับเนี่ย ที่เขาพูดพูดอยู่เนี่ย เออ เหมือน เหมือนคุณไปพุชไปกดดันอะไรเขาบางอย่างอะ เขา เขารู้สึกแบบนั้น แล้วมันทำให้เขา อึดอัดใจ เขาก็เลยไประบายหรือไปพูดกับคนคนหนึ่ง อันนี้บางคนนะ เคไม่รู้ว่ากี่คนที่กำลังดูอยู่ กี่เปอร์เซ็นต์ เคไม่รู้ แต่ว่าเหมือนคุณ มันมีสองแบบ คือเหมือนคุณไปแบบ เดี๋ยวเราออกค่าตั๋ว ค่าเครื่องบิน ค่าจุดๆๆให้ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไม่สบายใจมากๆ เขารู้สึกว่า อืม อันนี้มากไป มันมากไป อะไรอย่างเงี้ย มากไปหมายถึง คุณพยายามมากไป เออ แล้วก็อีก อีก อีกแบบนึง อีกในนึง คือคุณไปขอเงินเขา หรือแบบขอของที่มันมีค่า ยกตัวอย่างกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรเงี้ย หรือไปขออะไรบางอย่างที่เขาแบบว่า ไปพูดแบบถ้าเขาจ่ายให้แปลว่าเขารักเราอะไรเงี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่า <laughs> เขา เขาต้อง เขาต้องให้เงินเป็นการพิสูจน์ความรักหรออะไรเงี้ย ขอคำ แค่อึดอัดมากเลย แค่ขอคำ แนะนำเพิ่มเติมให้กับคนที่เลือกกองนี้หน่อยค่ะ ไพ่บอกว่า การที่คนเรา การที่ตัวคุณน่ะ ต้องการนู่นนี่นั่น นู่นนี่นั่น นู่นนี่นั่นในความสัมพันธ์น่ะ ให้มันได้ดั่งใจอ่ะ หรือพวกของมีค่าของ ของแทนความรักต่างๆ แหวนเงินทองนู่นนี่กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ผิด ต้องการได้ อยากมี อยากได้ สามารถได้ สามารถอยากมีได้ ไพ่บอกว่า พูดแบบไพ่ก็เหมือนเพื่อนเลยเนาะ ถ้าคนนี้ให้ไม่ได้ พยายามอย่างเต็มที่แล้วนู่นนี่นั่น เขาไม่ได้ตอบโจทย์ในชีวิตคุณ ก็ไปเดทคนใหม่หาคนใหม่ คนที่เขาสามารถ support เปย์ได้ หรือว่าให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้ อืม easy แค่นี้เลย ง่ายๆ ไพ่ไพ่แนะนำออกมาแบบนี้เลยนะคะว่า ก็ถ้า ถ้าตอนแรกดี แล้วหลังๆมาเขาไม่ดีแล้วคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะ ก็ไม่ต้องทนไปหาคนใหม่ <laughs> ไพ่บอกแบบนี้ โอเค ขอบคุณทุกคนมากที่กดเข้ามาฟัง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ